ชวนกันติดตามนะคะรายการที่หลายคนรอคอยนะคะก็คือรายการคุยกับเศรษฐานะคะคุยกับนายกเศรษฐานั่นเองซึ่งจะออกอากาศตอนแรกนะคะในวันเสาร์ที่ 22 มิถุนายนนะคะในช่วงเช้า 8 โมงเช้านะคะทางช่อง NBT ค่ะเขาบอกว่าเทปแรกเนี่ยนายกจะถอดสูทเปิดเบื้องหลังการทำงานเลยนะคะนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้กล่าวถึงความพร้อมของรายการคุยกับเศรษฐาค่ะซึ่งจะออกอากาศตอนแรกในวันเสาร์ที่ 22 มิถุนายนนี้นะคะทางช่อง NBT บอกว่าเป็นรายการสนทนาวิสัยทัศน์มุมมองแล้วก็แนวทางการทำงานของรัฐบาลโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งจะมีพิธีกรนะคะสลับกันมาทำหน้าที่ในการรวบรวมข้อสงสัยข้อคำถามของพี่น้องประชาชนจากแหล่งต่างๆมาสอบถามโดยตรงต่อนายกรัฐมนตรีค่ะในขณะเดียวกันรายการนี้นะคะยังเป็นเวทีที่นายกรัฐมนตรีในฐานะของผู้นำรัฐบาลจะได้ชี้แจงนะคะข้อเท็จจริงรวมถึงรายงานความคืบหน้าการทำงานให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบถึงทิศทางของนโยบายต่างๆรวมถึงบทบาทและก็หน้าที่ของรัฐบาลด้วยค่ะโดยในเทปแรกนะคะผู้ชมก็จะได้เห็นนายกรัฐมนตรีนะคะในภาพลักษณ์ที่กระฉับกระเฉงทะมัดทะแมงนะคะบอกว่าจะถอดสูทเลยนะคะแล้วก็จะพูดคุยกันเกี่ยวกับเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะคะในบรรยากาศที่เป็นกันเองก็ติดตามชมกันได้ค่ะในวันเสาร์ที่ 22 มิถุนายนนี้ช่วงเวลาตั้งแต่ 8 โมงเช้านะคะถึง 8 โมงครึ่งค่ะ
ครับผมยังไงก็ติดตามกันนะครับวันเสาร์นี้นะครับก็คาดว่าน่าจะมีการถ่ายทอดรับสัญญาณนะครับทางวิทยุของเราด้วยนะครับช่วง 8 โมงถึง 8 โมงครึ่งนะครับ